ข่าวช่องเวรเพี้ยนทั้งข่าวเพี้ยนทั้งคุณ สวัสดีคุณผู้ชมฮะผมแจ๊คชัยภูมิฮะนี่เขามีแต่ออฟชัยนนท์นี่แจ๊คชัยภูมิเป็นไงตลกจังเลยดูดน้ำบ้าไม่หลอดไอ้บ้ามันหลอดไอ้ตลกจริงเลยเชียววันนี้คุณผู้ชมฮะการเลือกตั้งใกล้เข้ามาทุกทีคุณผู้ชมมันก็ต้องมานำเสนอเรื่องของนโยบายวันนี้ครับขอบสนามของเราครับบายแจ๊ะแซะทุกทีมเนี่ยนะฮะต้องจัดดีเบตกันหน่อย END PEL ลีกที่แพ้ไม่ได้อยากเปลี่ยนพรีเมียร์ลีกไปในทิศทางที่ดีกว่าวันนี้เราเชิญแคนดิเดตจากหกพรรคหกสโมสรทุกคนมีเวลาหนึ่งนาทีนะครับในช่วงแรกเดี๋ยวเราจะมีกติกาอื่นๆเพิ่มเติมแต่ในช่วงแรกให้ทุกคนสื่อสารเพื่อนๆประชาชนทุกคนว่าทำไมต้องเลือกคุณครับเริ่มมาที่คนแรกครับแคนดิเดตจากพรรคหงส์ภักดีหมอท็อปฟงเจอเก้นวิกรมหรือหมอวรงค์นั่นเองฮะ
สุดยอดเลยเรียกคะแนนนะผมหมอท็อปฟงเจอเก้นวิกรมจากพรรคหงส์ภักดีครับผมต้องเรียนพี่น้องประชาชน
อย่าลืมนะ เออ
พิสูจน์ความดีมาแล้วมากมายใครที่ภักดีต่อแชมป์ผักคะน้าและร้านไม้สักเนี่ย
เฮ้ยอะไรวะเนี่ย
ก็แชมป์ช่วยแชมป์ผักคะน้าที่เราชอบกินนักฟุตบอลก็ต้องกินกัน
เออ ครับ
ร้านไม้สักก็ประดับที่บ้านกัน
อ๋อครับ
ใครที่เป็นหงส์ภักดีต้องภักดีต่อจอห์น ดับเบิลยูเฮนรี่อย่าไปก้าวก่ายเขาเยาวชนนี่ชอบมอมเมาชอบเชื่อข้อมูลผิดๆจนไปว่าจอห์น
จริงเหรอ
ดับเบิลยูเฮนรี่ภักดีนะครับถ้าคุณไม่รู้จักเขา
มันมีเรื่องของการเลือกผู้ว่าแต่แต่ละหน่วยอะไรเงี้ยมันมันมีการแทรกแซงอะไรเป็นสาพันธรัฐอะไรที่ที่คุณชอบพูด
ผมว่าเดี๋ยวเราต้องมาพูดกันแต่ว่าถ้าใครไม่รู้ไปอ่านหนังสือดีกว่า
อุ้ยแล้วหนังสือ
เหมือนน้องน้องนั้นน้องบิงซู น้องบิงซูเนี่ยต้องไปอ่านต้องไปอ่านเอาไม่อ่านหนังสืออ่านหนังสือ
เหรอ อ๋อน้องบิงซูนะฮะอ่ะจบนะฮะพรรคต่อไปครับต้องบอกแฟนๆนะว่ามากันแน่นเลยคุณณัฐฮักสายกิ้งนะฮะตัวแทนของพรรคเพื่อผีครับเชิญฮะ
สวัสดีพี่น้องชาวขอบสนามที่เคารพครับ
เฮ้ย อันนี้ดีอันนี้ดีอันนี้ดีอันนี้เหมือนละ
ผมณัฐฮักใสกิ้งผู้ช่วยหาเสียงจากพรรคเพื่อผีพี่น้องครับเราอยู่กันมาตั้งแต่พรรคผีรักผีเราอยู่กันในพรรคพลังประชาผี
เบามันเบานะ เนี่ย แป๊บนึงนะ มึงดึงหน้าเหมือนเกินดีอ่ะ
มึงก็ดูเขานั่ง
เล่นโทรศัพท์ด้วยเล่นโทรศัพท์ด้วย
ดูอยู่ผมนั่งดูคอมเมนต์อยู่
อ๋ออ่ะต่อต่อขอขอไป
ครับ
ณัฐฮักใส่กิ้ง
เราอยู่ในพรรคเพื่อผีเมื่อเราเห็นแฟนผีเดินลำบากไม่ได้แชมป์มาหลายปีพี่น้องเอ้ยเราจะไม่ทอดทิ้งเราจะไม่เดินหนีเราจะเดินหน้าเข้าไปแก้ปัญหาให้เด็กผีดังนั้นพี่น้องที่เคารพครับถ้าจะทำให้เราเป็นพรรครัฐบาลได้พี่น้องต้องเลือกเราแบบแลนด์สไลด์เท่านั้นพี่น้องเอ้ย
พรรคต่อไปครับเรื่องเงินเรื่องซื้อเรื่องการลงทุนต้องยกให้พรรคนี้เลยพรรคพลังประชาสิงห์คุณชัยธรธนาคารแบงค์เทาเท่าอนุสรณ์หนึ่งนาทีเรียนเชิญฮะ
สวัสดีครับผมชัยธรแฟนสิงห์บูเนี่ยบางคนเนี่ยนะพูดจังเลยเกลียดการปฏิวัติเจ้าของใหม่เกลียดการปฏิวัติพูดทำไมเอ้าพูดทำไมก็มึงยึดติดไงกับผลงานเก่าๆเลิกพูดได้แล้วสิงห์บูมันต้องพัฒนาอย่าลืมมีไข่ต้มด้วยนะ
เออ นี่นี่นี่อ้าวพรรคต่อไปบอกแฟนๆนะฮะโอ้โหนี่พรรคนี้คนชอบเยอะมากันแบบถล่มทลายพรรคก้าวไก่คุณไรอันเมธาฟ้าแวบๆไม่ใช่คุณทิมนะฮะเชิญนะฮะ
โย่และนี่คือเสียงจากนายก
เออ
ไม่ดังเลย ถ้าเสียงไม่ดังแบบนี้ผมจะย้ายพรรคแล้วนะ ไปอยู่พรรคที่จะร้อง พร้อมที่จะล้าง สวัสดีครับผมไลอ้อนเมธาฟ้าแวบๆครับ จากพรรคก้าวไก่ครับ อาจจะมาช้าหน่อยครับเพราะพอดีช่วงนี้รถติดนะครับ ก็พยายามรีบวิ่งฝ่าฝนมาด้วย อากาศก็ร้อนด้วยนะฮะ แต่ก็พร้อมเต็มที่ครับ พร้อมจะก้าวไปกับไก่ ด้วยพลังของคนรุ่นใหม่ไปกับเรานะครับ จุดยืนเราเป็นอย่างนี้ครับ มีไก่ต้องมีแชมป์
เย้
พูดมาถึงตอนนี้ครับ ผมเริ่มคิดถึงพี่โอม
โปรดจงรู้ว่าที่ฉันทำลงไป
ใจไม่ช้ำ
ไม่ใช่ฮะยังโอมครับ
เฮ้ย
พรรคต่อไปครับจากพรรครวมเงินสร้างแชมป์เอาทางนั้นเชิญเลย
สวัสดีพี่น้องประชาชน ผมเป๊ปสุดธีรแชมป์จากพรรครวมเงินสร้างแชมป์พรรครวมเงินสร้างแชมป์เนี่ยที่ครองใจพี่น้องประชาชนมาอย่างยาวนาน ที่ของหัวกลุ่มตารางมายาวนานถึงแปดปี
อืม
และยังอยู่ต่อเราพร้อมที่จะเดินหน้าต่อไปด้วยความแข็งแกร่งแชมป์แล้วแชมป์อยู่แชมป์ต่อต่อเจอหวานเจี๊ยบ อะไรที่มันดีอยู่แล้ว
อืม
เราพร้อมที่จะทำต่อทำต่อไปเดินหน้าต่อไปด้วยความแข็งแกร่ง
ครับ
มายกลงยกเลิกการเกณฑ์นักเตะอะไรไม่มีบ้าบอปะโถใครอยากจะเดินหน้าต่อไปก็ฝากด้วยพรรครวมเงินสร้างแชมป์นะจ๊ะ
อืม อ้าวพรรคสุดท้ายครับคุณสีต้าจากพรรคปืนสร้างแชมป์คุณสีต้าเชิญ
สวัสดีครับผมสิทธาจากพรรคปืนสร้างแชมป์นะครับตัวแทนของทีมหญิงนอนนะครับก็เมื่อกี้ที่
อันนี้หญิงนอกเป็นเพื่อนกับหญิงหน่อยไหมสวัสดี
ที่ หญิงเป็นเพื่อนกันเป็นเพื่อนกัน
อ๋อเป็นเพื่อนกันอ๋อ
เมื่อกี้ที่ผมนั่งดูคอมเมนต์นะมีนอหอนอหอมาเต็มเลยนะ
อ๋อ
นอหอคืออะไร
นอหอหนวกหู
โนหู
เออ
อ่าไม่รู้เหมือนกันว่ายังไง
ผมผมพูดดังไปใช่ไหม
พูดดังไปอาจจะหนวกหูแต่ยังไงก็แล้วแต่นะครับผมผมไม่รู้หมายความว่าอะไรแต่ที่แน่ๆจะฝากถึงใครรบกวนครั้งหน้าท่านพูดให้ชัดระบุชื่อไม้ชัดด้วยนะครับผมอย่างที่ผมเนี่ยผมบอกเลยผมจะเอ่ยถึงพรีเมียร์ลีก
อืม ไม่แล้วที่คุณเป็นพรรคพี่พรรคน้องกับพรรคเพื่อผีอันนี้ยังไง
ไม่มีไม่มีตรวจสอบได้
เขาไม่เขา เขาเขาเขาไม่เอาเราเป็นพี่น้อง
เราเคยใช้คำว่าเคยเป็นไม้เบื่อไม้เมากันอยู่ช่วงหนึ่ง
อืม
สมัยยุคที่เจ้านายเก่าเรา
เออ
เคย
ไม่แล้ว
ล่าแชมป์
พี่ใหญ่ต้องชัดเจนไหมว่าจะไม่ข้ามไปจับขั้วกับอะไรพี่ใหญ่ต้องชัดเจน
ต้องชัดเจนนะ
อ่าต้องคุยกับเขาสิ
ต้องชัดเจน
แต่มติพรรคกับความคิดเห็นส่วนตัวมันต้องแยกออกจากกัน
อ้าวก็คือคุณคิดเห็นส่วนตัวคุณจะไม่มีทางไปจับมือกับคุณชัยไม่
ไม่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 เออคือมันมันต้องแยกคือมันมันต้องแยกว่ามติพรรคกับความคิดเห็นส่วนตัวมติส่วนตัวเนี่ยมันมันต้องแยกจากกัน
แต่ถ้าท่านทำอย่างเงี้ยแทงกั๊กแบบเนี้ยแล้วก็ไปบิดทีหลังเนี่ย
เออ เออ
มันจะเหมือนประชาธิบูนะบอกว่าไม่เลือกไม่เลือกเขาเป็นนายกเนี่ยก็ไปเลือกเขาอยู่ดีเนี่ย
ช่าง แล้วคุณจะลาออกไหมสมมติว่าอยู่ๆพรรคไปจับขั้วกับทางพลังประชาสิงห์
เออจะลาออกไหม
มันมันก็ต้องว่ากันตามข้างในนะเดี๋ยวก็ต้องไปประชุมกันอีกทีต้อง
อ่ะ
อืม
ไปคุยกันอีกที
แต่คุณอะตัวคุณเองอะตัวคุณเองคุณณัฐวัฒน์ณัฐัก
ถ้าเป็นผมผมไม่เอามันก็ต้องอยู่ที่มติพรรคนะพี่น้องนะ
อันนี้ชัดเจนไหมคุณสิต้าอันนี้ถือว่าชัดเจนไหม
ก็ถือว่ายังแทงกั๊กอยู่
อ้าวถ้างั้นคนคนชัดเจนที่สุดคุณทำงานร่วมกับใครได้บ้าง
ฟ้าแบบ ผมบอกเลยผมไม่ทำงานร่วมกับพรรคที่ใช้เงินซื้อนักเตะหรือมวยป ไม่ร่วมพรรคที่เกณฑ์นักเตะผมยกเลิกการเกณฑ์นักเตะผมพูดชัดๆตรงนี้นะครับผมไม่เอาพรรคที่มันมาจากเผด็จการ
เออ เฮ้ยเอาแล้ว
นะครับ อย่างเช่นพรรคพลังประชาสิงห์
อุ้ย
กับรวมเงินสร้างแชมป์ครับ
อ่านี่คือ
ผมชัดเจนครับ
อ่ะก้าวไก่เขาบอกเขาไม่จับกับพลังประชาสิงห์คุณว่ายังไง
ไม่จับก็ไม่จับใครจะไปจับกับคุณลองถามไหมว่ามีใครอยากจับกับคุณทำไมไม่ลองถามอ่ะใช่ไหม
เออ แล้วคุณจับกันเองไหมฮะคุณสองคน
กูจับอยู่แล้วแหละ
โอเคถือว่าช่วงแรกนี่นะฮะทั้งหกคนก็ได้แสดงวิสัยทัศน์ครับแต่ว่าเรามีเรื่องของการดีเบตหลังจากที่เราแนะนำตัวกันแล้วก็เข้าสู่ช่วง battle นะครับเป็นการดีเบตตัวต่อตัวโดยทุกคนจะมีสิทธิ์อยู่สามอย่างนะครับสิทธิ์ที่หนึ่งคือการเลือกคู่ดีเบตสิทธิ์ที่สองคือการถูกเลือกเป็นคู่ดีเบตและสิทธิ์ที่สามคือการ challenge ร่วมขึ้นดีเบตกับผู้อื่นนะครับถ้างั้นผมจะเริ่มจากหัวข้อแรกนะครับผมขออนุญาตเอากล่องจากกกตมานะฮะแหมเหมือนจริงซะด้วยไอ้เหี้ย อ่ะโอเคผมได้ประเด็นแรกนะครับพรรคแรกครับพรรคหงส์ภักดีขออนุญาตเรียนเชิญคุณหมอท็อปฟงครับ
สุดยอดเลยฮะสุดยอดเลยครับ ใจเย็นพี่น้องใจเย็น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 
ถ้างั้นกับหัวข้อนี้ครับความเหลื่อมล้ำท็อปฟงอ้าวคุณหมอ
ขนมล้มได้แต่อย่าล้มจอห์น ดับเบิลยู เฮนรี่ครับ
อย่าล้มจอน
ห้ามล้มจอห์น
ห้ามล้มจอน
ต้องอะไรนะคำนึงถึงสามอย่างอะไรบ้างนะ
ถูกต้องฮะแชมป์ผักคะน้าและร้านไม้สักฝากไปด้วยนะจ๊ะ
ถ้างั้นก็กับหัวข้อความเหลื่อมล้ำ top four ครับคุณหมอจะเลือกดีเบตกับพรรคไหนครับ
หงภักดีมีประเด็นที่พี่น้องเข้าใจผิดกันหมอท็อปฟงขอเลือกเพื่อผี
อ่ะคุณณัฐฮักสายคิงเรียนเชิญเลยฮะถ้าอย่างนั้นคุณหมอจะเลือกพูดก่อนหรือจะให้ทางคุณณัฐฮักพูดก่อน
ผมขอเลือกเก่าก่อนครับ
อ่ะเรียนเชิญครับถ้างั้นมีเวลาหนึ่งนาทีเชิญเลยครับ
ผมเนี่ยอยากจะกราบเรียนกับพี่น้องเยาวชนทุกท่านที่เข้าใจผิดเข้าใจผมผิดต่างๆนานาไม่ศึกษาข้อมูลและกล่าวถึงคุณณัฐฮักด้วยน้องๆหลายคนไม่ happy กับผมแต่ถ้าใครติดตามจะเลือกผมเพราะการที่เราทำคะแนนไต่อันดับจนติด top four ไม่ใช่เรื่องผิดสำหรับพรรคหงส์ภักดีนี่ไม่ใช่การเหลื่อมล้ำทาง top four นะ เดี๋ยวโง่ ย้อนกับมึงฝั่งเดียวกัน เคยเห็นไหมครับคนที่แพ้เจ็ดศูนย์แล้วจะมีหน้าไปติด top four
อุ้ยเอ้าเยอะแยะแพ้เจ็ดสองก็เห็นติด top four ได้
ก็ไม่รู้ครับแต่เจ็ดศูนย์แพ้เจ็ดศูนย์ไม่ควรติด top four มันมีบางคนได้แชมป์ถ้วยเล็กจะไม่เอาแล้วแล้วจะไม่เอาแชมป์แล้วแล้วก็ฝากถึงหงส์ภักดีที่ตั้งคำถามเรื่องการภักดีต่อจอห์น ดับเบิลยู เฮนรี่
ขอฝากถึงแฟนๆหงส์แล้วฮะ
ครับ
ครับ
ขอฝากหนึ่งบทเพลงนะ
ได้เลยฮะ
คุณ หมอ ขอบฟง ไม่ลืมพระคุณท่าน คนที่ชื่อเฮนรี่ ถึงใคร ประนามว่าลูก
เอ้ย
เฮนรี่
ลูกไปกินบะหมี่
ลูกไปกินบะหมี่แต่พ่อเฮนรี่คนนี้พ่อเรา
เออ เออ ครับ
นอกจากนี้นะ
ฮะ
ขอฝากถึงทางฝั่งนี้ที่หาว่าเราเหลื่อมล้ำทาง top four หนึ่งบทเพลงอ่ะ
สามสิบวิครับ
top four top four อยู่ไหนอยู่ไม่ไกลไม่ไกลแต่ไม่ใช่แมนยู
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ติด top four ลิเวอร์พูลเขาองอาจนี่เขาพร้อมจะปาดคว้า top four คว้า top four
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย top four เขาเหลือที่อีกสองนะพ่อแม่พี่เนาะเฮ้ยแต่ไม่ใช่แมนยู
เฮ้ย
ติด top four ได้ไปยูป่ะแต่ถ้าไม่ติดไปยูโรป่ะคว้า top four คว้า top four
เฮ้ยเฮ้ย
ผมครับ
โอ้โห นี่คุณมีเรื่องของการโกงการโกงอะไรเงี้ยไหมผมเห็นคุณเตรียมข้อมูลมาไว้เรื่องการโกง
หลายคนก็บอกว่าฝั่งเราโกงแต่จริงๆแล้วพรรคเพื่อผีเนี่ยเขาอยากติด top four อยากจะ
อืม
landslide จนเกิดการโกงขึ้น
อะไรฮะโอ้ย
ไม่ใช่ขอบ top ครับแต่เป็นการขอบปลอมแปลงการติด top four อันนี้คือใครครับนุนเยสใช่ไหม
ใช่ครับ
อยู่ในเสื้ออะไรครับ
เสื้อแมนยู
และเรื่องจริงคืออะไรครับ
เรื่องจริงอยู่ลิเวอร์พูลครับ
อ่ะยิงแมนยูเท่าไหร่
ยิงไปอยู่สองลูกครับ
ครับเจ็ดศูนย์นะฮะอีกคนนึง
อ่า ครับ
ไม่ใช่บ้านกกอกคนนี้มาจากฮอลแลนด์
ไม่ใช่ลุงพล ครับ
นายโคดี้กัปโป
ครับ
ในเสื้ออะไรครับเสื้อผู้ผีใช่ไหมฮะแต่ความจริงมาพรรคดีหง
อันนี้บิดเบือน
บิดเบือนครับ
ถือว่าบิดเบือนโอ้โหไอ้ยาเอาละครับคุณรัตฮะครับ
ครับ
หนึ่งนาทีครับตอบกลับซะหน่อยครับ
ประเด็นนี้มีสองขยัก
เป็นไรต้องเสียงดังเป็นไรต้องเสียงดัง
ครับ เป็น character ครับ
เป็นไร อ๋อโอเคโอเค
ประเด็นนี้มีสองขยักพี่น้องครับที่ผมต้องตอบประเด็นแรกเขาบอกว่าการแซงขึ้นมาอยู่ที่สี่มันไม่ใช่การเหลื่อมล้ำทาง
นี่ นี่ นี่
top four อันนี้ผมว่ามันพูดเกินจริงเกินไปพี่น้องครับทุกคนน่าจะทราบดีพรรคเพื่อผีของตำแหน่งนี้มากี่เดือนแล้ว
เออ
เดี๋ยวที่สี่บ้างเดี๋ยวที่สามบ้างแต่จู่ๆคุณอยู่ที่เก้าคุณจะขึ้นมาแซงเราแบบนี้มันไม่ถูกต้องครับพี่น้องครับเพราะก่อนหน้านี้คุณไล่แพ้บวยแจกทีมเล็กมาตลอดแต่คราวนี้คุณจะดันมาแซงคนอื่นตอนสุดท้ายนี่แหละครับพี่น้องการเหลื่อมล้ำประเด็นที่สองครับพี่น้องครับเขาบอกว่าเยาวชนทำไม่ถูกต้องชอบไปตัดต่อดัดแปลงนักเตะบางละดังนั้นดูนี่ครับพี่น้องนี่ครับพี่น้องของของจริงมั้งเนี่ยพี่น้องเอ้ย
อืม อุ้ย เอ้ย
ของจริงมั้ง
เอาแล้วคุณหมอ
ปะโถเอ้ยนี่คือภาพจูดเบลลิงแฮมภายใต้เสื้อลิเวอร์พูลทำเหมือนนักเตะจะย้ายมาจังเลยบอกว่าชอบเจอลาดสนิทกับเฮนโดรักใครกับเทนแต่ความเป็นจริงย้ายไปมาดริดครับพี่น้อง
คิว
ถ้างั้นผมขอจัดหนึ่งบทเพลงให้ทางฝั่งหงส์ภักดีบ้างพี่น้องเอ้ย
อ้าวเชิญฮะ
น้องจูดน้องจูดอยู่ไหนอยู่ไม่ไกลไม่ไกลอยู่เลยเอามาดริดทำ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 ซื้อน้องจูดต้องใช้เงินเอาไปฟาดแต่หงแดงเขาปาดจูดมาดริดจูดมาดริด
เฮ้ย เฮ้ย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 
น้องจูดเขาไม่มาแล้วนะน้องแต่หนูไม่ต้องร้องเพราะจูดไปมาดริด
เฮ้ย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 
ที่นูนเยสยังซื้อมาได้แต่น้องจูดไม่ยอมจ่าย
ไป
ไปมาดริดไปมาดริ
เอ้
ด
ย
สุดท้ายพี่น้องครับมีโจรแล้วต้องไม่มีโจร
เฮ้ย
มีโจรต้องไม่มีโจร
ครับ เอาของเขามาทำไมอ่ะของเขาไม่ใช่เหรอ
ชอบอันนี้มันได้กระแสดีกว่า
เอาเหรอโอเค
สุดท้ายนี้ขออีกอย่างพี่น้องครับถ้ายังไม่แซงคือยังไม่แซงไม่ต้องพูดเยอะขอบคุณครับพี่น้องครับแลนสไลด์
นี่ เขาตอบกลับมาเรียบร้อยอ่ะแต่คุณยังต้องตอบคำถามผมสักนิดนึงคุณจะจับกับก้าวไก่ไหม
มันก็ต้องอยู่ที่มติพรรคว่าเราจะมีการเดินทางร่วมกันได้ไหม
นโยบายไหนที่จับไม่ได้
น่าจะเป็นยกเลิกมาตราระบบสี่สี่สาม
อ๋อ
อันนี้น่าจะจับไม่ได้แต่อาจจะมาคุยกันได้พูด
พูดคุยได้ไหมพูดคุยได้
พูดคุยได้อยู่ในที่ประชุมพูดคุยได้เพราะเราคือประชาธิปไตยครับพี่น้อง
อืม คนเขาบอกยังไม่ชัดเขาบอกเพื่อผียังไม่ชัดยังมีสิทธิ์จะไปข้ามขั้วไปจับกับพลังประชาสิงห์
ปัญหานี้จะไม่เกิดขึ้นครับพี่น้องถ้าเลือกพรรคเพื่อผีเป็นแลนสไลด์
ขอบคุณทั้งสองท่านฮะขอบคุณครับทั้งสองคนดีเบตกันครบแล้วนะครับถ้างั้นต่อจากนี้ผมจะถามว่าจะมีใครใช้สิทธิ์ challenge นะครับที่จะออกมาพูดประเด็นของความเหลื่อมล้ำไหมอ้าวโอ้โหยกมือเลยคุณสิต้าถ้างั้นเรียนเชิญเป็นคุณสิต้าจากพรรคปืนสร้างแชมป์ฮะ
เมื่อสักครู่นี้ตอนที่คุณหมอท็อปฟงพูดอยู่นะครับต้องบอกว่าคอมเมนต์นี่ถล่มทลายแต่ก็ยังไม่เข้าใจเมื่อกี้นอหอ
อ่า
อันนี้เป็นอนอหอแล้วมีออ่างมาด้วย
อุ้ย อุ้ยน่าห่วง
เอออุ้ยน่าห่วงฮะอันนี้อัน่นี้ผมเห็นผมก็เลยแปลกใจแต่ที่จะบอกเลยนะครับคือสิ่งที่หงภักดีพูดต่างๆนานาว่าไอ้คุณไม่เหลื่อมล้ำทาง
อา อืม
top four คนอื่นต่างหากที่เหลื่อมล้ำมันไม่จริงคุณต่างหากที่เหลื่อมล้ำคือผมไม่เห็นด้วยกับการมาแทรกแซงกันเรื่องนี้ไม่ไม่เห็นด้วยกับการมาแซงกันขึ้น
อืม
top four ในช่วงโค้งสุดท้ายไอ้ตรงจุดนี้ผมเคยโดนมาละเนี่ยล่าสุดตอนนี้แหละเผลอๆจะแบบแผลสดเลยผมเข้าใจดีกับการที่เราอยู่ในระบอบที่ขึ้น
อืม
top four ก่อนแล้วมาโดนแซงในช่วงโค้งสุดท้ายผมเข้าใจว่ามันเจ็บแค่ไหน
อ๋อ
ไม่ว่าจะ top four จะแชมป์ใครนำก่อนใครนำกว่าใครนำนานกว่าให้แชมป์เข้าไปเถอะครับนะอย่ามาแซงกันเลยผมว่ามันไม่เหมาะสมอย่ามาหาคะแนนกันแบบนี้เลยครับ
หมอท็อปฟงได้ยินแล้วนะฮะประเด็นต่อไปครับเป็นอีกหนึ่งประเด็นที่น่าสนใจมากเกี่ยวกับเรื่องของการยกเลิกการเกณฑ์นักเตะหนึ่งในพรรคที่มีนโยบายยกเลิกการเกณฑ์นักเตะคือพรรคก้าวไก่ซึ่งวันนี้พรรคก้าวไก่จะต้องมาดีเบตหัวข้อนี้กับพลังประชาสิงห์ครับเชิญพรรคก้าวไก่ฮะคุณเมธาครับแล้วก็คุณชัยธรโอเค
สวัสดีครับสวัสดีครับคุณใจครับ
ครับสวัสดีครับเชิญครับคุณคุณคุณเมธาฮะ
สวัสดีครับ ถ้าจะให้ผมพูดถึงเรื่องการยกเลิกการเกณฑ์นักเตะนะครับมันไม่สมควรเป็นอย่างมากครับที่จะมีการเกณฑ์นักเตะเยอะแล้วเซ็นสัญญาประหลาดๆคนละ แปดเก้า ปีแบบนี้ต่อไปครับแฟนบอลก็ไม่ชอบ
มือเฮสีเฮีย
มันเป็นการโกง financial fair play ครับนั่นแปลว่านี่ไอการไปทำแบบนี้มันจะกลายเป็นทีมชังแชมป์กลัวทีมมีตังเยอะซื้อนักเตะได้แบบเยอะๆ พ่อก็รักส้ม
อ่า
เฮ้ย
นักเตะหลายคนก็มองว่ามันไม่คุ้มกับนักเตะที่ย้ายไปบางคนย้ายมาถูกดองบ้างนักเตะที่เด็กกว่าย้ายมาเพื่ออนาคตก็โดนรุ่นพี่ชั้นผู้ใหญ่ใช้ให้ไปซักถุงเท้า
ถูกดอง
ซักกางเกงใน แทนที่จะได้กระจัดกระจายย้ายไปทีมอื่นเพื่อให้ได้มีโอกาสได้เล่นบ้างก็ทำไม่ได้เพราะทีมพวกคุณเกณฑ์นักเตะมาถมกันเต็มไปหมดดูอย่างโอบาสิอยู่บาร์เซโลนาเขากลับมายิงเป็นถุงเป็นถังพอย้ายกลับมาเชลซีปุ๊บนั่งจนตูดด้านไปอีกหนึ่งข้าง
อืม
ข้างซ้ายด้วยไหนจะมูดิต
ครับ
แทนที่จะย้ายไปลุ้นแชมป์กับอาร์เซนอลย้ายมาเชลซีปุ๊บทุกวันนี้จำนวนการเสยผมเยอะกว่าการยิงประตูซะอีก ขอเสียงพี่น้องประชาชนที่อยากยกเลิกการเกณฑ์นักเตะหน่อยแล้ว ต้องขอประกาศว่าตอนนี้แตกแล้ว
พรีเมียร์ลีกแตกอะครับ
เยี่ยมผมแตกแล้ว ท่านมาเรื่องแตกแนะนำตัว
ในเมื่อทางฝั่งคุณไดแอนเมทาฟ้าแวบเขาบอกว่าขอยกเลิกการเกณฑ์นักเตะทีนี้ถึงตาคุณชัยธรแล้วฮะ
ผมคิดว่าการเกณฑ์นักเตะเข้ามานะครับมันเป็นแผนงานของทีมใหญ่ ทีมที่มีตังค์ที่เขาทำมาโดยตลอดผมคิดว่าเราไม่ควรไปยุ่งกับเรื่องนี้จริงๆทีมคุณก็ทำได้นะก้าวไก่เจ้าของทีมคุณมีตังค์เยอะนี่แต่คิดงบไปเองหรือเปล่าเออสิ่งที่คุณคิดเนี่ยมันเป็นการไปสร้างค่านิยมแบบผิดๆให้กับแฟนบอลรุ่นใหม่คุณไปถามแฟนบอลทีมคุณเอาทีมที่ไม่ลงทุนว่าชอบการเกณฑ์นักเตะไหมเมื่อเขาบอกไม่ชอบคุณก็ไปยกเลิกอย่างนี้หรอมันก็ไม่ใช่ไหมเวลาคนสั่งข้าวผัดกะเพราอะแล้วเขาใส่ถั่วฝักยาวถ้าเขาบอกไม่ชอบคุณจะยกเลิกถั่วฝักยาวออกจากประเทศใช่ไหม
ไอสิ่งที่คุณชัยธรไปปราศัยมาหลายที่ครับโดยคุณชัยธรเนี่ยไม่ได้ระบุโดยตรงเก็บไข่ต้มไว้แดกเองนะฮะหลายคนก็บอกว่าไอ้กลุ่มคนที่คุณชัยธรบอกว่าเป็นกลุ่มคนชังแชมป์บางคนเขาโยงไปถึงพรรคก้าวไก่คุณหมายถึงอย่างนั้นหรือเปล่าเราโจมตีพรรคก้าวไก่หรือเปล่า
จริงๆผมไม่เคยระบุชื่อพรรคนะแต่แฟนบอลเขารู้อยู่แล้วว่าผมอะหมายถึงใคร
อ่ะก็ถือว่าได้พูดไปแล้วนะครับทีนี้ประเด็นนี้ครับใครจะเป็นคน challenge ครับกับการยกเลิกการเกณฑ์นักเตะอ้าวสรุปเป็นคุณตู่นะฮะจากรวมเงินสร้างแชมป์
ผมขอพูดอะไรอย่างหนึ่งฮะ
ได้ครับ
ถึงผมจะไม่ชอบในสิ่งที่เขาพูดแต่ผมก็เคารพในประชาธิปไตยของเขาครับ
เออ ครับโอ้เท่ว่ะเชิญเชิญลุงครับ
ผมมองว่ามันคือเรื่องสิทธิเสรีภาพของแต่ละทีมไม่ใช่เหรอ ก็เงินเยอะดิคุณพูดเองไม่ใช่เหรอลีกเรามันลีกแห่งประชาธิปไตยฮะทำไมทำไม่ได้อะส่วนทีมไหนใช้เงินเก่งหรือใช้เงินโดยไม่มีสมองแล้วแต่เขาผมบังคับเรื่องนี้ไม่ได้อยู่แล้วนะมันอยู่ที่คนสิทธิเสรีภาพแต่ละคนนะถ้าเกิดมีภัยคุกคามจากนอกลีกมา
อืม อืม อืม
ถ้ามันเกิดสงครามโควิดอีกรอบนึงแล้วนักเตะยังไม่พออันนี้ทำไง
อืม
ให้ไปเกณฑ์ระหว่างฤดูกาลไงมันไม่ได้
เออ
บ้าเปล่าโธ่
ลุงครับแล้วที่ที่บอกว่าให้เอาเอานักเตะไปขายดาวอังคารอะไรนี่นี่ยังไงนะฮะ
อะไร ไปดิ
<laughs>
ไม่มีใครห้ามดิ ไม่มีใครห้ามปะล่ะเออ
เหรอ แล้วเรื่องฝุ่นฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า แก้แก้ยังไงนะฮะ
ก็ไปอยู่ดาวอังคารแล้วไงดาวอังคารไม่มีศูนย์จุดห้าหรอก
<laughs> ค่าไฟแพงเอาไงดีฮะค่าไฟแพง
ขยันทำงานดิ ทำงาน
<laughs> เออ
เออ
โอเคขอบคุณมากอ่ะประเด็นสุดท้ายครับในการดีเบตครับประเด็นชังแชมป์เป็นคิวของทีมปืนสร้างแชมป์แล้วก็ทีมรวมเงินสร้างแชมป์ซึ่งก็ต้องขอเชิญคุณซีต้าแล้วฮะแล้วก็คุณลุงนะฮะมาดีเบตกันครับเชิญเชิญฮะ
หมอหลบหน่อยหมอ
อ่ะ ผมให้คุณลุงพูดก่อนแล้วกันนะฮะคำว่าชังแชมป์มาจากพรรคคุณลุงเลยทำไมถึงใช้คำว่าชังแชมป์และคำว่าชังแชมป์เนี่ยมันคือยังไง
ว่าคำว่าช้างแชมป์เนี่ย
อ่า
ใครมันก็พูดได้นะ
อ่า
ใครมันก็กล่าวหาก็ได้แต่ท้ายสุดแล้วเนี่ยพรีเมียร์ลีกเรามันมีกฎมีระเบียบเราต้องทำตามกฎทุกที่ถ้ามีกฎเราต้องทำตามกฎถูกไหม
อืม
ใช่ไหมหมอ จะไปต้องทำลายคนนู้นคนนี้ไปหาว่าฮาแลนด์เป็นตัวโกงงี้เป็นลีกบอทงี้บ้าเปล่า มันไม่ใช่ไม่เอาจริงผมบอกเลยนะสองคำให้กับไอ้พวกพวกนี้เลยนะ
อืม
กระจอก
อุ้ย
สุดท้ายนี้นะใครช้างแชมป์ออกไป
อุ้ย
ไม่ต้อนรับ
อุ้ย
นะ
ไล่ไปอยู่ประเทศอื่นไม่ใช่ไล่ไปอยู่ลีกอื่นเลยเหรอครับ
ใช่ครับไปอยู่ได้อื่นเลย
เอ่ออ้าวคุณซิต้าคุณว่าไงฮะกับเรื่องของการชังแชมป์
ครับก็พรรคผมเนี่ยเป็นเป็นพรรคที่ตามติดติดตามกับทีมที่ลุ้นแชมป์มาตลอดบางทีเนี่ยพรรคผมก็ขึ้นมาอยู่ด้านบน
ครับ ฮะ อืม
อ่าบางทีพรรคผมก็ไปยืนอยู่ด้านบนนานด้วย
เออ
อ่านะแล้วเท่าที่ผมเห็นแล้วเนี่ยทุกทีมในพรีเมียร์ลีกนะครับผม
อืม
เขาก็บอกเหมือนกันว่าเขาไม่ได้ชังแชมป์
เออ
เอออันนี้คือเป็นคำตอบที่สุภาพแบบมีความเป็นครึ่งญี่ปุ่นแล้วนะจริงๆเขาจะบอกว่าเขาอยากเป็นแชมป์บ้างสัง
เออ ฮะโอ้ยไปมุกตลกซะแล้วเขาไม่ได้ชังแชมป์
เออ นะ เออ
แต่เขาชังมันอย่างเงี้ยเหรอ
ครับประมาณนี้ชังมึงเออและการที่คุณจะไปบอกทีมอื่นๆมากว่าชังแชมป์เนี่ยเพื่อจะหาคะแนนให้กับพรรคตัวเองเนี่ยผมขอบอกเลยนะครับนะนะการทำทีมให้ดีเนี่ย
อ๋อ ครับ ครับ
มีอยู่สองอย่างคือการทำทีมให้ตัวเองดีขึ้นแต่ถ้ายังมันไม่มีปัญญาไม่มีสมองไม่มีความสามารถเนี่ยนะ
อืม
ในการที่ทำให้ตัวเองดีขึ้นเนี่ยมันก็คือการไปเหยียดไปกล่าวหาไปไล่ฟ้องเขานะผมกลัวว่าคนที่ดูพรีเมียร์ลีกแฟนบอลต่างๆหลักล้านหลักหลายล้านเนี่ยนะครับผมเกิดคนเหล่านี้เนี่ยไปบอกทีมคุณว่าชังแชมป์เนี่ยหรือไปบอกทีมอื่นว่ากระจอกเนี่ยแบบนี้มันส่งสัญญาณว่าอะไรครับมันส่งสัญญาณว่าคุณจะบอกว่าพวกเขาชังอย่างนั้นน่ะเหรอ
อืม อืม ชังแชมป์ชังแชมป์
เออมันชังแชมป์เออไม่ใช่เชื่อผมเถอะครับผมเลิกหาเสียงอะไรแบบนี้เถอะนะครับผมผมเองก็แพ้บ้างชนะบ้างพลาดแชมป์บ้างแต่ยังไงก็แล้วแต่เนี่ยพรีเมียร์ลีกจะยืนยงมั่นคงตลอดผมขอนะครับอย่าหาเสียงแบบนี้เลยนะท่านนะ
เออ อืม
ลุง
โอเคก็คือ
อายุปูนนี้แล้วน่าจะอยู่เฝ้าลูกเฝ้าหลาน
ชังแชมป์ เออนี่คือวลีชังแชมป์ที่เขาบอกมานะฮะเขาก็ตอบกลับมาว่าเอออย่าไปหาเสียงแบบนั้นเลยเอ้ยประเด็นเรื่องหนึ่งที่ผมสงสัย คือคุณเคยออกมาวิพากษ์วิจารณ์ที่ทีมรวมตังสร้างแชมป์รวมกันสร้างแชมป์กับพลังประชาสิงห์เขาแยกออกจากกันคุณพูดว่าอะไรนะฮะ
โจรเนี่ยนะครับมันจะสามัคคีกันเวลาปล้นสมบัติ
อ่า yeah
แต่มันจะมาทะเลาะกัน
อืม
เวลาแย่งสมบัติ
อ้าวคุณจะพูดอะไรไหมฮะโทษที
เปล่าบายบายโบกมือใช่
อ้าวใครจะมา challenge เชิญเชิญเชิญกลับไปกลับไปใครจะมา challenge เอ้าโอ้โหอ่ะคุณณัฐฮักเชิญครับเชิญฮะ
พี่น้อง
ครับ
ผมไม่เห็นด้วย กับการที่ถูกอ้างว่าชังแชมป์แล้วต้องออกจากลีกไม่มีทีมไหนในลีกหรอกพี่น้องครับที่จะชังแชมป์และยืนยันว่าสิ่งที่ผมจะทำคือการให้ทีมที่ยึดอำนาจความยิ่งใหญ่ในพรีเมียร์ลีกออกจากทำเนียบแชมป์พี่น้องเอ้ย
เฮ้ย
และเปลี่ยนหน้าแชมป์ใหม่สักทีและนี่คือภารกิจที่เราจะทำร่วมกันกับแฟนๆพี่น้องประชาชนพรีเมียร์ลีกหรือแฟนๆผีแดงและจะไม่มีใครที่สามารถไล่ทีมนี้ที่เกิดจากลีกนี้เป็นทีมที่สมควรเข้าไปลุ้นแชมป์ในลีกออกจากทีมพรีเมียร์ลีกได้พี่น้องครับพรรคเพื่อผีจะพยายามให้ถึงที่สุดให้ทุกทีมอยู่ด้วยกันในกติกาที่โปร่งใสการปฏิรูป เอฟ เอ ให้อยู่ภายใต้ ยี่สิบ ทีมที่ทำการแข่งขันในพรีเมียร์ลีกทีมของประชาชนเราขอปฏิเสธทุกข้อกล่าวหาจากพวกหลากหลายทีมที่มันชังแชมป์และเราขอประกาศให้ประชาชนที่รับชมพรีเมียร์ลีกให้รู้ว่าที่นี้คือลีกของเรา และอีกไม่นานพี่น้องครับแชมป์จะเป็นของเรากลับมาทำให้ทีมเรายิ่งใหญ่ยืนยงอีกครั้งพร้อมทั้งทำให้รู้ว่าไม่มีใครในลีกนี้ชังแชมป์
โอ้โห
โอเธอหวานเจี๊ยบ
ณขณะที่เราดีเบตอยู่เพิ่งจะมีทวิตขึ้นมา
ครับพี่น้อง ครับ
ขออนุญาตกลับบ้านตรงนี้
ครับ
ขออนุญาตกลับบ้านเดือนกรกฎาคม
ครับ
คือเซอร์อเล็กจะกลับมา
คือตอนนี้เซอร์เล็กเขาก็ไปเอ่ออาศัยอยู่ในสกอตแลนด์
อ๋อครับ
ในเมืองดูกัน
อ๋อ
เป็นเมืองเล็กๆที่อยู่ในสกอตแลนด์ตอนนี้เขากลับไม่ได้
อ๋อ
ด้วยกฎบางอย่างในพรีเมียร์ลีก เอฟ เอ ที่เขากำหนดไว้สมัยที่เขารัฐประคูณ
อ๋อ ก็นี่ตั้งแต่ป่าไม่กลับทีมคุณก็เลยไม่ได้แชมป์
ถูกต้องครับพี่น้อง
โดนกฎของพรีเมียร์ลีกบังไว้
แล้ว
ถูกต้องครับ
อันนี้มันจะกลายเป็นว่าคนมันจะมองว่าเอ๊ะสร้างกระแสเพื่อให้คนมาเลือกพรรคคุณหรือเปล่าฮะพรรคเพื่อผีบอกว่าป๋าจะกลับบ้านป๋าจะกลับบ้านโอ๊ยป๋าคิดถึงลูกแล้วอะไรเงี้ยฮะ
อ้าวก็เทนฮากเขามีหลานนี่
โอเค
ก็เทนฮากเขามีหลานเขาจะกลับมาดูหน้าหลานเขาไม่ได้เหรอกรกฎาคมนี้พบกันครับพี่น้อง
เรื่องของสองร้อยห้าสิบสวฮะเขาบอกมันไม่เป็นธรรมเลยสองร้อยห้าสิบสวมันไม่เป็นธรรมเลยจะมีการใช้อำนาจในการมาโหวตเพื่อเลือกผู้นำของพรีเมียร์ลีกไหมฮะ
ที่ผ่านมาสวไม่เคยเกี่ยว
ฮะสองวหมายถึงสูงวัยนะฮะอันนี้อันนี้ที่เราหมายถึงสูงวัย
อ่าหมายถึงนักเตะสูงวัยไม่เคยเกี่ยว
ใช่ไม่เคยเกี่ยวอยู่แล้ว
อ่าไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวอยู่แล้ว
อืม นะสุดท้ายนะฮะให้คุณหมอปิดคมๆเลยฮะ
อืม
น้องๆเยาวชนที่ฟังอยู่เนี่ย มันมีกระบวนการที่อยากจะล้มล้างพรีเมียร์ลีก
โอ้
มึงจะโห่หาพ่อเหรอ
เรียกว่าการดีเบตครั้งนี้เนี่ยนะฮะดูเด็ดเผ็ดมันสนั่นทุกหัวข้อเลยอีกไม่กี่วันก็จะถึงวันเลือกตั้งแล้วนะครับผมให้ทุกพรรคเนี่ยฝากคนละประโยคกับการเปลี่ยนแปลงพรีเมียร์ลีกเริ่มที่คุณไข่ต้มก่อนเลยคุณมีอะไรเกี่ยวกับไข่จะฝากไหมฮะ
ผมฝากนะ ก่อนเลือกตั้งเราทุกพรรค ต้องกินไข่ต้มครับ ไปต้มไข่ดิแม่งให้ไข่ดิบกู
อ้าว
ว่ากินไข่ต้ม
กลัวไปไหว้หลวงพ่อโสธรมา
มันก็ดิบมันก็ขาว บ้าหรือเปล่าเนี่ย
เล่นทั้งคลิปไม่มีเหมือนเลยนะได้ฮาช็อตสุดท้ายอย่างเดียวเลยโอ้โหคนที่ทุ่มทุนเฮ้ยมึงเช็ดทำไมมันไม่คอนเอากลับมาใหม่เลยเอากลับมาใหม่เออ เออเออมันจะได้คอนเออ ถ้างั้นอยากจะฝากอะไรครับแต่ละท่านคนละหนึ่งประโยคเชิญเลยฮะ
อยากติด top four มันโมโหจนท้องกิ่ว
เฮ้ย
ท้องมันหิวท้องมันกิ่วหิวชิบหาย
เฮ้ยก่อนเลือกตั้งเราทุกพรรคต้องไม่ตาย
มีตังใจฝากไว้ด้วย พี อาร์ Big Bang
เลื่อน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  ยังไม่หมดยังไม่หมดอีกเหรอ
ราคาดีซองนี้ยี่สิบนะ
รสอะไรบ้างจ๊ะไหนคุณแจ๊ะแซะไปที่
หยิบเงินมาไม่ต้องเยอะขอน้อยๆขอจอง ก่อนอะไรของมึงเนี่ย
กองยี่สิบแปดสุภาพ
โอ้ มีของดีคือรสมะเขือเทศ
เฮ้ย
อร่อยเป็นพิเศษสไปซี่กุ้งรุ่งหนักหนา ขอปิดท้ายด้วยรสใหม่แม่การดา สาหร่ายหนาอร่อยเข้มเต็มซองเอง ฝากไว้ด้วยนะครับ พี อาร์ Big Bag ครับนะก็อย่าลืมนะฮะช่องทางการซื้อขายนะฮะมากันให้ครบเลยทั้ง เซเว่นอีเลฟเว่นนะฮะก็มีวางขายแล้วยี่สิบบาทอร่อยเข้มเต็มซองกับ พี อาร์ Big Bag มี Big Bag ต้อง Big มี Big Match ต้อง Big Bag
เย้
สุดท้าย
ชวนคนเลือกตั้ง
สุดท้ายนะฮะอย่าลืมไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งนะครับวันที่สิบสี่พฤษภาคมนี้สิทธิ์ของเราสี่ปีมีครั้งนะครับไม่ว่าคุณจะเลือกใครไม่ว่าคุณจะชอบใครนะครับขออนุญาตอยากจะฝากทุกคนว่าออกไปใช้สิทธิ์ครับอย่านอนหลับทับสิทธิ์นะครับเราจะได้เห็นประเทศเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่เราอยากให้เป็นขอให้ประเทศไทยก้าวไปได้ไกลกว่าเดิมเพื่อคนไทยทุกคนนะครับวันนี้เกมเองไปแล้วและแจ๊ะและก็ทุกคนด้วยสวัสดีครับเฮ้ยเอาแล้ว ข่าวช่องเวรเพี้ยนทั้งข่าวเพี้ยนทั้งคุณ